สวัสดีค่ะ ชื่อปัทมวรรณอาตันค่ะ อายุ สามสิบ ปีค่ะ
ชื่อนิวัฒน์อภิยะอายุ สามสิบหก ครับเทเป็นคนอุตรดิตถ์ครับมาทำงานที่สมุทรปราการครับผม
หลังแต่งงานก็ปล่อยธรรมชาติมา ก็นานพอสมควรอยู่ค่ะ จนได้มาเจอเพจ เฟซบุ๊ก ของคลินิก ก็เลยได้มาลองปรึกษาดูค่ะ
เห็นเขารีวิวเห็นเนี่ยครับในในตามเพจ Facebook แหละครับก็เห็นคนมาเยอะนะประสบความสำเร็จเยอะก็เลยเลือกที่นี่ทีแรกก่อนหน้านี้นี่ผมเคยไปที่อื่นมานะไปตรวจมาว่าไม่มีเชื้อในอสุจิไม่มีแต่มาที่นี่มีครับแต่มีน้อย
ผู้หญิงก็น่าจะเป็นเรื่องของภายในอะค่ะ มดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ
ก็แนะนำแล้วก็ให้ยาบำรุงไปครับผม
อันนี้คุณหมอแนะนำเป็น ICSI อย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าธรรมชาติเปอร์เซ็นต์น้อยอะค่ะ ก็เลยแนะนำเป็น ICSI ไปเลย ขั้นตอนแรกก็
ให้ยาบำรุง
ให้ยาบำรุงไปทานค่ะ แล้วก็มาตรวจ
มาตรวจ
นัดเก็บไข่ แล้วก็ไปเพาะได้ตัวอ่อน หลังจากนั้นก็ปฏิบัติการตามขั้นตอนมาเรื่อยๆค่ะ จนสำเร็จ เพศชาย
ตอนนี้มีอยู่ผู้หญิงผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วยก็เลยเรียกที่จะใส่ผู้ชายก่อน
ตอนนี้สิบ สิบสี่สัปดาห์กับห้าวัน คุณหมอก็ดูแลดีค่ะ ทักถามได้ตลอด พนักงานดูแลดีค่ะ
โอเค
ก็อยากฝากไปถึงผู้ที่มีบุตรยากนะคะ ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาติดต่อสอบถามคุณหมอได้ค่ะ
มีทั้งเพจทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ครับ
ดูคลิปดูสาระดีๆจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับ PWS Clinic ของเรานะคะ เพื่อที่ทีมงานของเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ ที่มีสาระแก่ท่านผู้ชมต่อไปนะคะ